ครับผม ส่งงานอีกแล้วครับตัวนี้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับเดิมลูกค้าใส่สองแผงครับ นี้ทีมงานเรามาเพิ่มสามแผงครับ เพิ่มเสร็จแล้วครับ เพิ่มเสร็จตอนนี้เวลา สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ครับบ่ายโมงสิบเอ็ดนาที ดูน้ำที่ได้ครับผม อันนี้เป็นปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ เดิมเป็นแผง โพลี สามร้อยสามสิบวัตต์ครับ แผงที่มาเพิ่มใหม่เป็นสามร้อยสี่สิบวัตต์อีกหนึ่งแผ่นครับ ตอนนี้แก้ไข เปลี่ยนโครงสร้างเป็นสามแผ่นครับผม แต่วันนี้แดดร้อนแดดแรงน้ำดี เช่นเคยครับอยู่ที่บ้านตรงต้น ชุดที่สองที่บ้านตรงต้น ชุดแรกเสร็จไปเมื่อตอน ห้าโมง สิบเอ็ดนาฬิกาประมาณห้าโมงครึ่งครับ แรกติดชุดนั้นติดตั้งใหม่ครับชุดนี้แก้ไขเพิ่มแผงครับ ตอนนี้พี่ ชายเป็นตำรวจ จะทำเกษตรผสมผสานกันครับผม แฟนแกเป็นเกษตร จังหวัดนะครับ ดูน้ำที่ได้ครับผม ว่าพุ่ง พุ่งแรงนะครับผม เขาออกนิ้วครึ่งครับ ออกนิ้วครึ่ง เดี๋ยวดูวนที่ได้นะ รอบ เดิมสองแผ่นรอบเวลานี้ได้ประมาณ สองพันหกร้อยรอบ ตอนนี้ได้ สามพันสามร้อย รอบครับ จากเดิม สองพันหกร้อย เป็น สามพันสามร้อย เป็นปั๊มยี่ห้อมิตซูแม็ก ทีมงานเข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมครับ ตอนแรกก็ใส่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แต่ก็คือใส่สองแผงก่อน ให้พี่ชายแกมีการวางแผนไว้ก่อนว่าจะเพิ่มสามแผงอยู่แล้วครับ พอใช้ไปไม่ชอบน้ำไม่ทันใช้ก็เพิ่มเป็นสามแผง โดยที่ปั๊ม รอไปแล้วครับ สถานที่เข้ามาทำงานครับ โอ้ แบกแผงเข้ามาจาก ว่าตอน นี้ไถเตรียมดินครับรถเข้ามาไม่ได้ สนใจติดต่อสอบถามทีมงานได้ครับผม ราคาเป็นกันเองครับ ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก สาม สี่ หกครับช่างรักครับ ติดต่อช่างก๊อตครับช่างก๊อตเบอร์อะไรนะครับช่างก๊อตศูนย์ ศูนย์ แปด เก้าครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เก้า หกครับช่างก๊อตครับ ช่างยะแจกเบอร์โทรสาวๆไหม ครับผมขอบคุณครับผม